สนับสนุนโดย IBF ไส้กรอกอีสาน สนใจติดต่อ 081 915 2770
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ครับชนทุกปัญหากับสามารถนะครับวันนี้พฤหัสบดีที่ 3 ตุลาคม 2556 นะครับ1วันก่อนถึงวันที่ 4 ตุลาซึ่งทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็จะนัดวินิจฉัยนะครับสำหรับเรื่องที่มีการไปร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่าร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2557 นี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่มีการไปตัดทอนงบประมาณขององค์กรอิสระนะครับ2-3 องค์กรนะครับแต่ว่าฟังจากมุมของคุณวราเทพรัตนากรนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกแล้วก็รัฐมนตรีช่วยเกษตรแล้วก็ยังเป็นรองกรรมาธิการวิสามัญนะครับเป็นผู้ที่เป็นตัวแทนของกรรมาธิการเนี่ยไปอธิบายกับทางศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้ก็ดูเหมือนว่าอาจารย์ก็ยังมั่นคุณวราเทพก็ยังดูจะมั่นอกมั่นใจนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะครับช่วงนี้เราลองไปฟังความเห็นของนักวิชาการบ้างนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยนะครับอาจารย์ธนวัฒน์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์คิดว่าพรุ่งนี้เนี่ย ผลจะออกมาในเชิงเป็นบวกหรือเป็นลบต่อทางรัฐบาลอาจารย์
พูดยากครับคือการตัดสินของศาลผมคงจะพูดยากนะครับว่าจะตัดสินอย่างไรแล้วก็ คือต้องบอกว่าพูดยากจริงๆนะฮะ
ครับ
แต่ถ้าโดยตามเนื้อผ้าแล้วเนี่ยก็ในเมื่อฝั่งรัฐบาลมีความมั่นใจเนี่ย นะครับแล้วก็คำชี้แจงด้วยความมั่นใจก็อาจจะเป็นบวกตามที่รัฐบาลคิดก็ได้นะครับแต่ว่า
ครับ
คือศาลก็คงจะมีข้อมูลสองฝั่งและคงจะตัดสินเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศนะครับ
คือฟังจากคุณวราเทพรัตนากรที่เป็นรองประธานกรรมาธิการด้วยเนี่ย ที่ไปชี้แจงต่อทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้อาจารย์ธนวัฒน์ครับคือในมุมของ ทางคุณวราเทพเนี่ยดู พยายามที่จะอธิบายว่าความจริงก่อนหน้านี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องงบขององค์กรอิสระเนี่ยมันก็เคยถูกตัดทอนมาอย่างนี้แหละมันไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรก เพียงแต่ว่าครั้งนั้นไม่มีใครไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ
ก็คือต้องบอกครับคือในเชิงกฎหมายมหาชนหรือว่าในเชิงรัฐศาสตร์เนี่ยมันคงยากนะฮะไม่ใช่ความถนัดของผมนะครับ
ครับ
แต่อย่างที่บอกก็คือมีคำร้องครั้งแรกศาลรับก็คงจะต้องวินิจฉัยและเพื่อเป็นบรรทัดฐาน การรับคำร้องเพื่อวินิจฉัยก็คือบรรทัดฐานก็
ครับ
การตัดสินของศาลก็คือเหมือนกับเกณฑ์ปฏิบัติในอนาคตผมคิดอย่างนั้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ชำนาญเรื่องกฎหมายกับเรื่องรัฐศาสตร์ก็เลย
ครับ
ไม่กล้าลงความเห็นนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันออกมาด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยอาจารย์ธนวัฒน์ในฐานะที่เป็น นักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์อาจารย์นะมันจะมีผลกระทบต่อบ้านเราต่อการส่งออกต่อเศรษฐกิจโดยรวมบ้านเรายังไงบ้างอาจารย์
ก็มันคงสองด้านอยู่แล้วนะครับก็คือด้านแรกเนี่ยถ้างบประมาณผ่านก็ถือว่าเป็นการดำเนินการปกติ
ครับ ครับ
เพราะว่าคงจะได้ประกาศใช้ในนะฮะราชกิจจานุเบกษาได้เร็ว เพราะนั้นการชะลอลงของการใช้งบประมาณนะครับก็คงจะไม่ได้ชะลอตัวไปมากนะครับก็การใช้งบก็คงจะใช้ได้ทันภายในปีนี้ก็จะได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมายถึงว่างบประมาณต่างๆที่รัฐบาลนั้นได้วางแผนไว้นะครับหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการที่จะจ้างงานนะครับหรือว่าลงทุนขับเคลื่อนเศรษฐกิจในขณะที่เศรษฐกิจไทยยังมีสัญญาณชะลอตัวลงแล้วก็ความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันยังมีอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นในเชิงบวกเกี่ยวกับเศรษฐกิจเพราะว่าได้ใช้เงินตามที่ได้มีการอภิปรายกันในสภาแล้วก็ได้ผ่านกรรมาธิการผมคิดว่าก็เป็นการใช้เงินตามปกติเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแต่ถ้าผลออกมาในเชิงที่เป็นลบก็คือถ้าสมมติว่างบประมาณไม่สามารถใช้ได้
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ
ผมก็คิดว่าตามกรอบก็คือหนึ่งกระบวนการจะทำอย่างไรความรับผิดชอบของสภาหรือว่าของรัฐบาลจะรับผิดชอบต่อ การไม่ผ่านของงบประมาณอย่างไรนะครับซึ่งก็มีความสุ่มเสี่ยงทางเสรีภาพทางการเมืองรัฐบาลจะรับผิดชอบในรูปแบบของยุบสภาลาออกหรือว่าจะเข้ามาตั้งต้นดำเนินการ
อืม ครับ อืม
ตามชั้นกรรมาธิการใหม่ซึ่งอันนี้ก็คงจะทำให้มันมีผลในเชิงลบหลายด้านนะครับไม่ว่าจะตั้งแต่การใช้งบประมาณที่ล่าช้าไปเพราะว่ากว่าที่จะใช้งบปี57ซึ่งจะเป็นกรอบที่จะต้องพิจารณากันใหม่เนี่ยก็คงจะต้องมาดูว่าฐานของปี56เนี่ยจะถูกใช้ไปนานแค่ไหนงบลงทุนใหม่ๆก็อาจจะไม่เกิดนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกครับก็คือผลในเชิงลบเนี่ยมันก็คงจะคาดเดาได้ลำบากว่าจะต้องมีขั้นตอนในการทำให้ถูกต้องได้อย่างไรแล้วก็ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นนะครับจะเกิดขึ้นมากแค่ไหนเนี่ยก็คงจะต้องดูคำวินิจฉัยของศาลนะฮะถ้าเป็นผลในเชิงลบครับ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับก็เรียกว่าจะมีผลทั้งในเชิงการเมืองใช่ไหมอาจารย์เพราะว่ารัฐบาลเป็นคนเสนอแล้วปรากฏว่าร่างกฎหมายเนี่ยที่ผลักดันกันออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อยปรากฏว่ามันขัดรัฐธรรมนูญในแง่ความรับผิดชอบทางการเมืองก็คงจะกลายเป็นประเด็นที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันด้านหนึ่งแต่อีกด้านหนึ่งก็คือด้านการลงทุนค่าใช้จ่ายที่จะต้อง
ก็
เพิ่มเติมนอกเหนือจากงบประมาณรายจ่ายปกติเนี่ยอันนั้นก็จะชะงักเลยใช่ไหมอาจารย์เพราะว่าไม่สามารถที่จะมีงบในด้านการลงทุนหรือเสริมสร้างเศรษฐกิจของประเทศ
ตามกรอบที่ควรจะเป็นควรเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าในขั้นตอนที่เป็นขั้นตอนปฏิบัติจะเป็นอยู่ในชั้นกรรมาธิการซึ่งก
ครับ อืม็
ไม่แน่ใจว่ากระบวนการจะต้องมีการถ้าเป็นในเชิงลบนะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าศาลวินิจฉัยออกมาในเชิงที่งบไม่ผ่านเนี่ยนะครับก็คือไม่ทราบว่าจะแก้ไขอย่างไร
ครับ อืม ครับก็จะมีอยู่ 2แนวทางอาจารย์เท่าที่ตรวจสอบเท่าที่รับฟังนะอาจารย์นะก็คือด้านหนึ่งเนี่ยถ้า
ซึ่งก็คงจะต้องบอกว่า
มันขัดรัฐธรรมนูญเฉพาะ สองสามหน่วยงานที่มีการร้องก็ถือว่าตรงนั้นเป็นปัญหาแต่ว่างบโดยรวมที่เหลือเนี่ยก็ยังใช้ได้ปกติกับอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าวินิจฉัยออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อยบอกว่าทั้งร่างเนี่ยมันมีปัญหานั่นก็ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่อาจารย์ต้องเข้า
ครับ
สู่การพิจารณาใหม่
ครับก็อย่างที่บอกครับก็คือขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของศาลและก็แน่นอนว่าความล่าช้าก็จะอยู่ตรงขั้นตอนของที่ศาลวินิจฉัยนะครับอย่างเช่นว่า
ครับ อืมอืม
ถ้าผ่านบางหน่วยงานก็ทำได้เร็วทันทีหน่วยงานอื่นก็สามารถดำเนินการได้นะครับเพียงแต่ว่าการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยก็คงจำเป็นที่จะต้องประกาศทั้งงบประมาณ คงจะไม่ได้ยกเฉพาะหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ขั้นตอนในการทำก็อาจจะถ้าบางหน่วยงานก็จะเร็วกว่าแต่ถ้าทั้งหมดก็อาจจะช้าหน่อยอันนี้ก็คงจะต้องดูนะครับ
ครับ ครับครับอาจารย์ช่วงนี้เรื่องงบประมาณเนี่ยนอกเหนือจากบ้านเราที่ต้องลุ้นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ 10 นาฬิกาเป็นต้นไปแล้วมันก็ดูเหมือนจะประเหมาะจะบอกว่าเคราะห์ดีหรือเคราะห์ร้ายไม่แน่ใจอาจารย์คือสหรัฐอเมริกามันก็มีปัญหาเรื่องงบประมาณ แต่ว่าที่มาที่ไปของมันเนี่ยด้านหนึ่งอาจจะเป็นความเห็นที่ขัดแย้งกันของสองขั้วของสองฝ่ายการเมืองที่เป็นพรรคการเมืองหลักแต่ว่าด้านหนึ่งเนี่ยวงในก็บอกว่านี่มันเป็นเรื่องเป็นผลพวงเรื่องการชิงเหลี่ยมในเชิงการเมือง อาจารย์คิดว่าเรื่องงบประมาณที่เรากำลังเจอขณะนี้สหรัฐก็เจอขณะนี้มันมีอะไรที่มันเหมือนกันอะไรที่มันต่างกันอาจารย์ในมุมของนักเศรษฐศาสตร์อาจารย์นะ
ครับวันนี้ก็ออกจะเป็นเรื่องของทางรัฐศาสตร์มากหน่อยนะครับ
ครับครับ
ก็ถ้าเป็นในเอานักเศรษฐศาสตร์เข้ามาพูดในมุมนี้เนี่ยก็คงจะต้องบอกว่า จุดแรกเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราเชื่อในกระบวนการของสสเนี่ยทำเพื่อประโยชน์ประชาชน
อืม
ผมก็ต้องยึดมั่นในกรอบของหลักการนี้และผมเชื่อว่าสสทั้งไทยทั้งสหรัฐก็คงพูดเหมือนกันว่าทุกพรรคครับเวลาอ้างก็จะบอกว่าทำเพื่อประโยชน์ประชาชนนะครับว่าผมเชื่อในหลักการนี้นะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อในหลักการนี้เนี่ยก็แน่นอนครับว่ากระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยก็เป็นกระบวนการที่จะมีกลุ่มคนที่อาจจะมีมุมมองที่ไม่เหมือนกันเพราะไม่อย่างนั้นก็คงจะได้เลือกพรรคเดียว
อืม ครับ
และแน่นอนครับว่าสสในฐานะตัวแทนประชาชนโดยเฉพาะยิ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเลือกตั้งทั้งสสสวนะครับแต่ของไทยก็อาจจะเป็นทั้งเลือกตั้งของสวบางส่วนแล้วก็แต่งตั้งบางส่วนสวแต่สสนี่เลือกตั้ง เพราะนี่กระบวนการในการกลั่นกรองเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ว่าสวจะเลือกตั้งหรือแต่งตั้งหรือสสที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยคงจะยึดว่าประโยชน์ประเทศคืออะไรแล้วก็มองในมุมต่างๆว่าเงินภาษีของประชาชนที่ใช้เนี่ยมันคุ้มค่าไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่ทางด้านรีพับลิกันเนี่ยนะครับที่อเมริกาเนี่ยเขาได้มีการต่อต้านคือต่อต้านกฎหมายในเชิงของคำว่าโอบามาแคร์ซึ่งก็คือกฎหมายที่เป็นการดูแลสุขภาพบริการของภาคประชาชน
อืม ครับ
ซึ่งก็จะเหมือนกับโครงการที่เคยเกิดขึ้นในเมืองไทยคือ30 บาทรักษาทุกโรคหรือแม้กระทั่งตอนนี้ก็คือไม่ต้องเสียตังค์นะครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า ริพับลิกันก็มองว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยขอให้ล่าช้าไปหน่อยได้ไหมขอให้มันรัดกุมกว่านี้ปรับแผนให้รัดกุมแล้วก็ท้ายสุดก็คือตอนนี้สหรัฐมีฐานของ
อืม
การใช้เงินเยอะนะครับมีหนี้สาธารณะเยอะเพราะนั้นก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้ไหมก็เป็นความเห็นที่ไม่ตรงกันและผมเชื่อว่าก็ยังยืนอยู่ทั้งสองฝ่ายเหมือนกันผมคิดว่าก็เหมือนกับของไทยอะฮะ
ครับ
ถ้าพูดกันชัดๆก็คือประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยเนี่ยก็จะมีมุมมองที่ตรงข้ามกันเสมอ
อืม ครับ
เพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นภาพของการที่ใช้ความเห็นของสสที่ได้รับความเห็นชอบจากประชาชนเนี่ยมายืนอยู่บนหลักการที่ถูกต้องเพื่อประโยชน์นะครับของการใช้เงินงบประมาณผมคิดว่าก็เป็นกรอบประชาธิปไตยนะฮะผมว่า
อืม ครับ
คนไทยได้เรียนรู้แล้วก็ช่องทางคืออย่างเช่นว่า
อืม
ของทางสหรัฐเนี่ยกฎหมายก็ออกว่าถ้าไม่ผ่านปั๊บเนี่ยก็ขอให้ชัตดาวน์ก็หยุดการทำงานของรัฐบาลบางส่วนแต่ของไทยนี่คือขอให้ใช้นะครับฐานงบประมาณเก่านะครับเพราะนั้นก็จะต้องมาครับ
อันนี้คือสิ่งที่ต่างกันใช่ไหมอาจารย์ระหว่างของไทยกับของสหรัฐนี่คือสิ่งที่ต่างกันใช่ไหมอาจารย์
ผมคิดว่าคือสิ่งที่ต่างกันครับเพียงแต่ว่าของสหรัฐเนี่ยมันชี้เห็นเลยว่า
อืมอืม
ถ้าสมมติว่ามีการหยุดนะครับการทำงานของหน่วยงานของรัฐที่ไม่กระเทือนประชาชนบางส่วนเนี่ย
ครับ
จะทำให้สองพรรคหรือว่าพรรคที่มีความเห็นไม่ตรงกันเนี่ยนะครับหรือทั้งสองสภาเนี่ยต้องรีบกลับมาคุย
ครับ
นะครับแต่ว่าของไทยเนี่ยแน่นอนครับว่าเป็นกระบวนการที่ของเราก็คือว่าถ้าทำงบประมาณไม่ทันของเราไม่ค่อยมีการไม่ผ่านนะฮะ
อืม
ของเรานี่ก็คือการทำงบประมาณไม่ทันหรือว่า
ครับหรือล่าช้าไปอืมอืมครับ
ยุบสภาก่อน เพราะนั้นเนี่ยมัน คงจะเป็นคนละหลักการนะครับแต่ว่าถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้างบประมาณไม่ผ่านทางการเมืองรัฐบาลไทยก็จะยุบสภาพอยุบสภาแล้วก็ถ้าไม่ทันปั๊บก็ต้องเลือกตั้งมาแล้วก็ทำให้งบประมาณล่าช้าผมคิดว่าฐานคนละฐานเพียงแต่ว่ามุมมองประชาธิปไตยคงเหมือนกันก็คือว่าความเห็นไม่ตรงกันเป็นเรื่องของปกติของรัฐบาลและฝ่ายค้านครับ
อืมอืมครับแสดงว่าของบ้านเราเนี่ยมันจะไม่มีปรากฏการณ์ชัตดาวน์แบบสหรัฐอเมริกาถึงขั้นนั้นใช่ไหมอาจารย์
ผมคิดว่าไม่ใช่ครับใช่ครับไม่มีครับ
ครับไม่มีนะเอาละวันนี้ได้รบกวนอาจารย์ธนวัฒน์เท่านี้ก่อนนะครับอาจารย์ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ
ครับได้ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับนี่ฮะท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยฮะเราก็ได้ฟังมุมมองจากอาจารย์ด้วยนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะไปสู่ช่วงของการเปิดสายก่อนก็แล้วกันครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณเกียรติสิทธิอมรเนี่ยเราจะได้คุยกันในเบรกหน้านะครับเพราะว่าตอนนี้ยังมีภารกิจอยู่นะครับเราจะเปิดสายท่านผู้ชมก่อนก็แล้วกันนะครับว่า เรื่องสุญญากาศงบประมาณนะครับซึ่งตอนนี้ไทยกับสหรัฐอเมริกาก็ดูจะลุ้นนะครับเรื่องงบประมาณกันอยู่ทั้งคู่แต่ว่าวิธีการเท่าที่ฟังทั้งจากอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยทั้งจาก คุณวราเทพรัตนากรก็คือว่าจะแตกต่างกันนะครับของสหรัฐนี่ก็คือแบบชัตดาวน์ก็ชัตดาวน์ไปเลยคือข้าราชการเจ้าที่ของหน่วยงานของรัฐนี่หยุดทำงานไปเลยนะครับแต่ว่าของบ้านเราก็ยังไปใช้นะครับวงเงินเดิมนะครับงบประมาณเดิมเนี่ยใช้ได้อยู่เว้นแต่งบลงทุนหรือว่า งบที่ไปก่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาหรือสร้างงานใหม่เนี่ยอันนั้นอาจจะกระเทือนนะฮะ เราก็เลยหยิบยกเรื่องนี้เนี่ยมาถามท่านผู้ชมก็แล้วกันว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับเรื่องงบประมาณทั้งในบ้านเรากับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันจะเหมือนกันหรือเปล่าสหรัฐอเมริกามันเกิด shutdown ขึ้นบ้านเรามาถึงขั้น shutdown หรือเปล่าหรือแค่ อาจจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันต้องล่าช้าออกไปนะครับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างสิ่งที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้มันให้บทเรียนกับอะไรเราคนไทยควรที่จะมาช่วยกันดูแลตรงไหนนี่คือสิ่งที่อยากให้ท่านผู้ชมนั้นร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับระหว่างที่จะเปิดสายครับท่านผู้ชมนะครับ ผมก็ย้ำกับท่านผู้ชมอีกสักเล็กน้อยครับเรื่องที่ทางกองทุน IBTV นะครับ เราจะเป็นศูนย์กลางในการที่จะรวบรวมนะครับรวบรวมเงินนะครับรวมไปจนกระทั่งถึงสิ่งที่มีความจำเป็นนะครับสำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมครับวันอาทิตย์นี้นะครับถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะลงไปในพื้นที่แล้วก็จะนำทั้งในส่วนของถุงยังชีพนะครับ ไปช่วยเหลือนะครับบรรเทาเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครสนใจนะครับจะร่วมสมทบทุนจะเป็นเงินนะฮะก็สามารถเดินทางไปที่ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยสาขาไหนก็ได้ครับบอกเจ้าที่ว่าจะบริจาคเข้ากองทุน IBTV เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับหมายเลขบัญชีเนี่ยความจริงมีแต่ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรครับบอกว่าโอนเข้าบัญชีของกองทุน IBTV นะครับหรือถ้าใครที่ขับรถขับราผ่านไปแถวถนนพระราม 9 หรือเอกมัยรามอินทรานะครับก็แวะมาที่ทำการของ IBTV ได้นะครับถนนพระราม 9 ตัดกับเอกมัยรามอินทรานะครับมาร่วมบริจาคที่นี่ก็ได้มาเวลาปกติอย่าเกิน 3 ทุ่มนะครับและอีกช่องทางหนึ่งใครที่ไปซื้อนะครับผลิตภัณฑ์ IBF Halal Food นะครับทุก 100 บาทที่ท่านซื้อนะครับก็จะถูกหัก1บาท50 สตางค์จาก 100นะถ้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับก็จะหักเข้ากองทุน IBTV เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับนี่คือสิ่งที่เราอยากจะบอกกล่าวกับท่านผู้ชมโดยทั่วไปนะครับเอาละเรากลับมาสู่ประเด็นนี้ครับเราไปคุยกับคุณโตเทพารักษ์หน่อยนะครับไม่ได้คุยกันหลายวันสวัสดีครับคุณโตครับ
ประธาน
ครับสวัสดีครับ
มีอะไรผมรับใช้
คุณโต
ครับผม
เรื่องที่ลุ้นกันวันพรุ่งนี้เนี่ยของ
ครับ
ทางงบประมาณรายจ่ายประจำปี 57 เนี่ย
ครับผม
ที่ต้องลุ้นทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะว่ามันขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือเปล่าโดยเฉพาะยิ่งการไปตัดทอน งบประมาณขององค์กรอิสระเนี่ย 2-3 องค์กรเนี่ย
ครับผม
ฟังจากคุณวราเทพรัตนากรเนี่ยท่านพยายามที่จะอธิบายว่าหมายก่อนเนี่ยนี่มันก็มีนะเรื่องการตัดทอนงบประมาณของ
ครับ
องค์กรอิสระเนี่ยแต่ไม่เห็นมันเป็นประเด็นในมุมของคุณโตเนี่ยคิดว่ามันมีสาเหตุมา